สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียง บ้านกุดปลายเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า รับทุกสายโทรกับทุก missed call เฟซบุ๊กชื่อไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงนะครับไลน์ใช้เบอร์เป็น ไลน์ ไอ ดี ให้เขียวๆอยู่ตรงช่อง ไลน์ ไอ ดี ไอ ดี ใส่เบอร์โทรศัพท์เข้าไป ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า กดค้นหาก็จะขึ้นไร่อรหันต์อย่าเซฟเบอร์ไลน์ไม่ขึ้น YouTube ชื่อช่องไร่อรหันต์สไตล์นะครับมีคำว่าสไตล์ต่อท้ายด้วยไร่อรหันต์ศูนย์เรียนรู้เกษตรรุ่นใหม่หัวใจพอเพียงเกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำรานะครับก็ตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยคลิปนี้เรามีข่าวดีมาบอกนะครับหลังจากห่างหายมานานกับการฟรีอบรมนะครับจะกลับมาอีกครั้งนะครับสำหรับฟรีอบรมมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่เป็นหนี้ธกสนะครับมือใหม่เนาะกำลังจะออกจากงาน early retire กำลังจะเกษียณจะเข้าสู่ภาคเกษตรเศรษฐกิจพอเพียงโคกหนองนาโมเดลมันต้องเริ่มต้นอย่างไรต้องรู้จักอะไรมั่งนะครับแน่นอนไร่อรหันต์เรามีคำตอบครับเนาะเราจะมีฟรีอบรมทุกวันเสาร์นะครับเมื่อก่อนเรามีฟรีอบรมแต่เดือนละ สองสาม ครั้ง มัน fix วันต่อไปนี้ไม่ fix วันละทุกวันเสาร์เลยนะครับขอให้เป็นวันเสาร์นะครับเราจะมีฟรีอบรมที่นี่ที่ไร่อรหันต์บ้านกุดปลายเข็งตำบลโนนค่าอำเภอสูงเนินโคราชนะครับเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์ชอบสไตล์ไร่อรหันต์ชอบสวนกระแสชอบนอกตำราชอบไม้ป่าหน้าปลูกไม้แปลกหน้าปลูกเกษตรสนุกสนานเกษตรฮาเฮเข้ามาไร่อรหันต์นะครับแต่ถ้าไม่ชอบไม่ต้องเข้ามานะครับปิดคลิปนี้เลยไม่ต้องดูต่อถ้าชอบแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆนะครับเรามีฟรีอบรมทุกวันเสาร์นะครับเริ่ม แปดจุดศูนย์ศูนย์ น จบ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น หนึ่งวันเต็มๆสำหรับคนบ้านไกลก็วันศุกร์เอาเต็นท์มากางนอนก่อนได้รับตั้งแต่หนึ่งถึงแปดสิบคนไม่เกินแปดสิบคนต่อรุ่นต่อรอบฟรีข้าว ฟรีน้ำชากาแฟส่วนข้าวเที่ยง ข้าวเที่ยงนี่แบ่งเป็นแบบนี้ครับถ้าเสาร์ไหนทีมงานภรรยาหยุด ทีมงานภรรยาก็จะมาทำกับข้าวนะครับ เสาร์นั้นก็จะฟรีข้าวเที่ยงแต่ถ้าเสาร์ไหนทีมงานภรรยาทำงานนะครับไม่มีคนทำกับข้าวเราก็จะสั่งข้าวกล่องตอนท่านลงทะเบียนนะครับก็จะถามว่ารับข้าวกล่องไหมนะครับข้าวกล่องถ้าใครรับก็ข้าวกล่องเขาจะเข้ามาส่งเราตอนเที่ยงนะครับข้าวกล่องก็อาหารสามอย่างนะครับอาหารสามอย่างสี่สิบบาทอาหารสามอย่างสี่สิบบาทข้าวกล่องถูกที่สุดในโลกแล้วนะครับเนาะก็ ประมาณนี้เรื่องข้าวปลาอาหารนะครับน้ำชากาแฟมีอยู่แล้วมิตรรักแฟนเพลงคนไหนทำธุรกิจอะไรอยู่อยากจะเอาเข้ามา present อยากจะเอามาแบ่งเพื่อนกินก็พกพามาได้หอบหิ้วมาได้นะครับเอาน้ำมาสมทบเอากาแฟมาสมทบเอาขนมมาสมทบกินข้าวเที่ยงด้วยกันนั่งล้อมวงกันเหมือนสมัยก่อนนะครับมานั่งล้อมวงกันกินกันมีอะไรแบ่งกันกินอยากให้บรรยากาศเก่าๆกลับมาแบบนั้นนะครับฟรีอบรมเนาะบรรยากาศเป็นกันเองนะครับเกษตรง่ายๆสไตล์ไร่อรหันต์เกษตรสวนกระแสเกษตรนอกตำราก็บอกอยู่แล้ว ฟรีอบรมทุกวันเสาร์ของเดือนก็เดือนหนึ่งมีมีสี่เสาร์แล้วก็จะมีอบรมเดือนละสี่วันนะครับไม่สนใจว่าวันที่เท่าไหร่ขอให้เป็นวันนั้นเป็นวันเสาร์เข้ามาได้เลยนะครับ ลงทะเบียนอย่างไรโทรมาครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า หรือทักมาทาง Messenger หรือทักมาทาง ไลน์ Inbox ได้หมดเลยนะครับเนาะติดต่อเข้ามาชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์นะครับเราต้องรู้จำนวนสมาชิกนะครับเพราะเรารับไม่เกินแปดสิบคนต่อรุ่นนะครับเนาะรุ่นที่หนึ่ง ยี่สิบ มีนาที่จะถึงนี้นะครับรุ่นที่หนึ่ง ยี่สิบ มีนาสองห้าหกสี่ใครจะมารุ่นแรกใครจะมารุ่นที่หนึ่งนะครับกับการฟรีอบรมนะครับหลังปัญหาโควิดระลอกสองนะครับก็ รีบสมัครเข้ามานะครับ ยี่สิบ มีนาสองห้าหกสี่นะครับรุ่นที่หนึ่งรอบที่หนึ่งครั้งที่หนึ่งหลังโควิดฟรีอบรมที่ไร่อรหันต์สูงเนินโคราชนะครับมาอย่างไรตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยหรือไม่ก็โทรมาถามทางผมก่อนพฤหัสศุกร์โทรมาถามทางเช็คทางผมก่อนนะครับผมรับทุกสายโทรกับทุก missed call อยู่แล้ว ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า กับมือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีนะครับมันต้องรู้จักดินมันต้องรู้จักน้ำก่อนครับวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำถ้าทำเกษตรรู้จักดินรู้จักน้ำวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำมันมีแต่เสมอกับชนะแต่ถ้าไม่รู้จักดินไม่รู้จักน้ำมีแต่เสมอกับแพ้นะครับงั้นเราต้องรู้จักดินวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำทำเกษตรบนกระดาษเศษก่อนวางแผนวางกลยุทธ์ก่อนรู้จักหลุมก่อนจะปลูกหรือจะฝังจะฝังหรือจะปลูกแบบไหนฝังแบบไหนปลูกรากตื้นให้ปลูกอย่าฝังรากลึกให้ฝังอย่าปลูกเข้ามาเรียนรู้กันก่อนนะครับธาตุอาหารพืชโรคพืชแมลงศัตรูพืชการขยายพันธุ์พืชแพคเกจจิ้งการค้าการตลาดคิดบวกคิดต่างสามการสามปลูกทุกเรื่องราวเจอกันที่ไร่อรหันต์